มีไหมคะ
ถังนี้ใส่ชาไทยครับ ใส่มุกด้วย ค่ะ ใส่เท่าไหร่ดีถังนี้
ครั้งที่แล้วเขานับกันหลายกระบวยเลยอะ
ใช่คราวที่แล้วนับกันแบบสะพรึงเลยนะปีกระบวยแล้วเนี่ยไข่มุกอะ
อันนี้เออ <laughs> เข้าไปนับย้อนเข้าไปนับย้อน
ย้อนกลับไปนะจำไม่ได้แล้ว
อันนี้เขาใส่น้ำอะไร
ชาไทยชาไทย
ชาไทยใช่ไหมผสมไหม
ใช่ ไม่ผสมเลย ขอเพียวๆเต็มถัง
อืมเพียวๆเต็มถังเออ
เติมน้ำมันปะเนี่ย
น้ำแข็งกี่กระบวย ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
เดี๋ยวขอหน่อยชาไทย ชาไทยก็มีเท่านี้ไม่มีเติมแล้วด้วย
จะมีชาไทยโกโก้นมสดแล้วก็กาแฟนะ
อ่า คือ
ห้าแก้ว
จะใส่เป็นร้อยเลยนะดูท่าแล้วอะ
กาแฟไม่ใส่ไข่มุกแก้วเดียวใช่ไหม
กินแบบพอประมาณ โอ้เอาถังมาใส่ได้นะทุกคนถ้าแบบไม่อิ่มจุใจ อ่า เท่าไหร่ถังเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่
ได้นับไหมน่ะ
เขาเขาใส่เท่าไหร่สรุป
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับเต็มปุกแล้วก็มีไข่มุกข้างในด้วย
เช็ดด้วยเช็ดถัง
ใช่ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว